สาวผมยาวด่าหยาบคายสาวอิสลามบนรถไฟฟ้า โดยมีช่วงหนึ่งบอกว่า อีอิสลาม
เสียแค่ห้าร้อยกูไม่กลัวหรอกตบมึงอ่ะ อีอิสลาม กูไม่ได้บูลลี่คนอิสลามแต่กูบูลลี่แค่มึงนั่นแหละ
แถมยังมีการขู่ตบ โดยอ้างเสียค่าปรับแค่ห้าร้อยบาท ตนไม่กลัวหรอก ท้าให้ไปแจ้งตำรวจได้เลย ในความเป็นจริงแล้ว การดูหมิ่นเหยียดหยามศาสนา หรือการด่าหยาบคายในที่สาธารณะ มีโทษมากกว่านั้นครับ ส่วนโทษจะเป็นยังไงบ้างนั้น เดี๋ยวเรามาดูกัน แต่จากข้อมูลอัปเดตล่าสุดนะครับ ทราบว่าบริษัทที่สาวผมยาวทำงานอยู่ ได้ไล่เธอออกแล้วนะครับ มีการประกาศอย่างเป็นทางการ เรื่องของการพ้นสภาพการเป็นพนักงาน ที่มาที่ไปของเรื่องราวที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์อยู่นี้ มาจากผู้โดยสารรายหนึ่งที่ได้มีการโพสต์คลิปผ่าน เฟซบุ๊ก ส่งไปยัง Airport Rail Link โดยมีใจความระบุว่า วันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม เวลาเกือบเที่ยงคืน น้องผู้หญิงอิสลามได้ไปเฉียดโดนกระเป๋าของผู้โดยสารอีกคนหนึ่งตอนกำลังจะนั่ง โดยน้องได้พยายามขอโทษหลายครั้ง และไม่ได้หยาบคายใส่เลย แต่คู่กรณีทั้งด่าว่าอี ในโพสต์ใส่อีโมจิต่อท้ายเป็นดอกไม้สีชมพูนะครับ ด่าอิสลาม ด่าถึงพ่อแม่ ถอดรองเท้าบอกว่าพร้อมตบ ปรับแค่ห้าร้อยบาท โดยหลังจากที่คลิปดังกล่าวถูกโพสต์ออกไปนะครับ ก็มีชาวเน็ตแชร์กันออกไปมากกว่า สามหมื่น ครั้งแล้วครับ โดยได้มีการวิพากษ์วิจารณ์ถึงการกระทำของสาวผมยาวอย่างหนัก โดยเราจะไม่ขอเปิดคลิปซ้ำและตัดคำหยาบคายออกไปนะครับ เดี๋ยวผมจะขอเล่าเหตุการณ์เพิ่มเติม โดยสรุปจากคลิปดังกล่าวแทนดังนี้ครับ สาวมุสลิมได้มีการบอกกับสาวผมยาวว่า ตนกำลังคุยโทรศัพท์อยู่ ทำให้อาจมองไม่เห็นว่าตนได้ไปเฉียดกับกระเป๋าของสาวผมยาว สาวผมยาวที่ยืนอยู่ในมือถือรองเท้าข้างหนึ่งก็บอกว่าต้องมอง โทรศัพท์มันเป็นเรื่องส่วนตัว นี่มันที่สาธารณะ พ่อแม่ไม่สอนเหรอ ก่อนจะนั่งต้องมองว่านั่งทับของใครอยู่หรือเปล่า มันคือพื้นที่สาธารณะ ไม่ใช่เก้าอี้ส่วนตัว ควรมองและมีมารยาท จะมาอ้างโทรศัพท์ไม่ได้หรอก ถ้าอ้างโทรศัพท์แปลว่าไม่มีมารยาท ซึ่งสาวมุสลิมได้พยายามพูดขอโทษหลายครั้งครับ และช่วงหนึ่งก็บอกว่าฉันเข้าใจค่ะ แต่สาวผมยาวกลับชี้หน้าและบอกว่าไม่รับ พร้อมด่าอีจุดจุดจุดบอกให้เงียบปาก ไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้น แถมยังบอกอีกครับว่า ถ้าพูดอีกรอบตบแน่ เสียแค่ห้าร้อยไม่กลัวหรอก อีอิสลาม ไม่ได้บูลลี่คนอิสลาม แต่กูบูลลี่แค่มึงนี่แหละ อีกทั้งสาวผมยาวยังด่าไปถึงพ่อแม่ของสาวมุสลิม ระบุในทำนองว่าไม่สอนเรื่องมารยาท โดยในช่วงท้ายของคลิป สาวผมยาวยังท้าอีกครับว่าให้ขอภาพจากกล้องวงจรของรถไฟฟ้าไปแจ้งความได้เลย ไม่กลัวหรอก มีปัญญารับผิดชอบ ตามคลิปที่ถูกเผยแพร่ออกมา เรื่องจบลงตรงที่สาวมุสลิมเดินลงจากรถไฟฟ้า และสาวผมยาวก็พูดว่าอยากแจ้งความไปแจ้งตำรวจได้เลย ส่วนสาวมุสลิมก็บอกครับว่ามาเลยค่ะ ลงมาเลย ซึ่งสาวผมยาวไม่ได้เดินตามลงไปครับ แต่ด่าหยาบคายส่งท้ายไปแทน ล่าสุดบริษัทที่สาวผมยาวทำงานอยู่ได้มีการออกประกาศระบุว่า ประกาศพ้นสภาพการเป็นพนักงาน เนื่องจากแสดงพฤติกรรมไม่เหมาะสม บริษัทขอชี้แจงกรณีคลิปเหตุการณ์ที่เผยแพร่ในสื่อสังคมออนไลน์ โดยยืนยันว่าบุคคลในคลิปเป็นพนักงานรายวันของบริษัทจริง และได้ดำเนินการสอบสวนตามกระบวนการอย่างรอบคอบ โปร่งใส และเป็นธรรม ผลการสอบสวนระบุว่าบุคคลดังกล่าวได้กระทำการที่ไม่เหมาะสมต่อภาพลักษณ์ของบริษัท จึงมีมติให้พ้นสภาพการเป็นพนักงานรายวัน โดยมีผลบังคับใช้ทันที บริษัทขอเน้นย้ำว่าให้ความสำคัญกับการเคารพสิทธิและศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของทุกบุคคล โดยไม่เลือกปฏิบัติในเรื่องเชื้อชาติ ศาสนา เพศ หรือความแตกต่างใดๆ และมุ่งยืนหยัดในหลักความเท่าเทียมอย่างจริงจัง ท้ายที่สุดนี้ บริษัทขอขอบคุณทุกความเห็นและทุกเสียงสะท้อนจากสังคมที่ช่วยชี้แนะและเป็นพลังผลักดันในครั้งนี้ สำหรับข้อมูลเบื้องต้นในเรื่องของการด่าด้วยถ้อยคำหยาบคาย เป็นความผิดฐานดูหมิ่นซึ่งหน้า มาตรา สามเก้าสาม ทำให้อับอาย หรือดูหมิ่นผู้อื่นต่อหน้า หรือด้วยการโฆษณา โดยมีโทษจำคุกไม่เกิน หนึ่ง เดือน ปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ส่วนเรื่องการด่าว่าอีอิสลาม ถือเป็นการดูหมิ่นเหยียดหยามศาสนา ซึ่งมาตรา สองศูนย์หก ห้ามมิให้มีการดูหมิ่นเหยียดหยามศาสนา อันเป็นการกระทำให้เกิดความเกลียดชัง ผู้ฝ่าฝืนต้องโทษจำคุกตั้งแต่ หนึ่ง ปีถึง เจ็ด ปี ปรับตั้งแต่ สองพัน ถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับครับ นี่เป็นเพียงข้อมูลในเบื้องต้นเท่านั้นนะครับ อินดี้สรุปดราม่า สวัสดีครับ